กันอีกเช่นเคยนะครับศิวกร อินทศรีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft เหมือนเดิมนะครับ เออแนะนำไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมนะครับ ดูไม่ออก โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ วันที่แล้วที่เราเล่นกับพี่เรานะ วันนี้ก็ จะมาอัดคลิปก่อนนอนนะครับ เห็นไหมผมถึงได้บอกว่า มีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัย ด้วยนะครับผม รู้ว่ามันเช้าหรือมืดนะครับ นะครับ ก็ไม้ออกมาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวว่ามันจะตกไหม เจ้าคริปเปอร์ อ่า เราก็ทำการสร้างบ้านได้สำเร็จแล้วนะครับ สร้างบ้านสำเร็จสมบูรณ์ จะได้หาคน คุณค่าคริปเปอร์ก่อนนะครับ โคตรเจ็บเลยครับ เอนะครับ ไปตัดต้นไม้กันเลย เมื่อกี้ ไม่รู้นะว่าใครส่งมา เจอพ่อหมอครับ จะปล่อยให้มันลอยนวลไม่ได้ ก็จะทำการฆ่ามันเลยนะครับ ถึงว่ามันจะหายนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไร นะครับ รอไปนะครับ เอนะครับเราจะคาบของ สักหน่อยนะครับ อืม อืม เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ ของมันเยอะ เก็บไว้หมดก่อนนะครับ เนี่ยตัวผม ให้มันดูกระจิ๋วจัง ไปข้างล่างก่อนนะครับ ทำอะไรดีเนาะ มีเสียงครับ จะขึ้นไปดูกันนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการตกนะครับ โอเคครับ โลกยังดำอ่ะ ต้องเตรียมพร้อมอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเก็บของนะครับ ตอนนี้ได้สิบสี่อันแล้วนะครับ นี่ครับเราก็ มีมาอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เก็บไปนะครับ เอากดไปไม่ได้ เอา เกิดการค้างนิดนึงนะครับ รอนะครับรอ โอเค ได้แล้ว เราก็จะเอาพวกอาวุธนะครับ เอ่ยไว้อีกกล่องหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ มันก็มืดแล้วเนาะ เราจะทอดกระจกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไว้ นี่นะครับ เรา เอ็ดหิวอยู่นะครับ นี่จะได้ตอนนานๆนะครับ ยัง ด้วยนะครับ เออ ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งออกไปเพราะว่าตอนนี้กลางคืนนะครับ วันนี้ไปด้วยก็ได้ จะเอาที่ขุดหินไปนะครับ เสียงเริ่ม เริ่มจะพอแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็ ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าใคร อยากให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าเกิดว่าใคร อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือว่าติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทำคลิปแบบนี้อีก นะครับ สวัสดีครับ